ถ้าคุณเป็นเบาหวาน นี่คือสิ่งที่ควรจะใส่ลงไปในกาแฟทุกๆเช้าของคุณ เพราะมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดของคุณได้จริง ช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินของคุณได้จริง และทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณนิ่งลงอย่างไม่คาดคิดเลย หมอไม่ได้มาแค่จะพูดเล่นๆนะครับ เพราะนี่คือข้อมูลจริงจากงานวิจัย สิ่งมหัศจรรย์สิ่งนั้นเรารู้จักกันอยู่แล้วนั่นก็คือ cinnamon ครับหรืออบเชย อบเชยนะครับมีสารสำคัญตัวนึงชื่อว่า MHCP ครับเป็นสารจากธรรมชาติที่คอยเลียนแบบการทำงานของเจ้าอินซูลิน การกินอบเชยหรือ cinnamon ช่วยในการดึงน้ำตาลกลับเข้าในเลือดของคุณโดยที่ไม่ต้องเพิ่มภาระให้กับเจ้าตับอ่อนในการผลิตอินซูลินออกมา โดยที่งานวิจัยจากวารสาร Phototherapy Research ในปี 2024 รวบรวมผลงานวิจัยของอบเชยหรือ cinnamon มามากกว่า 24 ฉบับพบว่าการกินอบเชยเพียงวันละ 1-2 ช้อนชาเท่านั้นนะครับน้อยมากๆเลย สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของคุณได้จริง และเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของอินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนงานวิจัยจาก American Journal of Clinical Nutrition นะครับก็พบว่าการกินอบเชยช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลหลังอาหารได้เป็นอย่างดี เหมือนกับกลไกการทำงานของยาเจ้า GLP-1 ที่เราใช้ในการฉีดเพื่อใช้ในการควบคุมเบาหวานในร่างกายของเราหรือถ้าพูดสรุปง่ายๆอีกทีเลยคือการกินอบเชยครับทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณไม่พุ่งลดภาระในการผลิตอินซูลินในร่างกายคุณออกมา แล้วทำให้ร่างกายคุณสามารถใช้น้ำตาลได้ดีขึ้นตลอดทั้งวันลดอาการอ่อนเพลียโดยเฉพาะคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว สิ่งสำคัญที่หมออยากย้ำเตือนอย่างหนึ่งคือ ไม่ใช่ว่าดีก็จะใส่เยอะเกินไปนะครับเพราะอบเชยทั่วๆไปนะครับมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคูมารินปริมาณที่สูง ถ้าเรากินมากเกินไปอาจไปรบกวนการทำงานของตับได้ เพราะฉะนั้นปริมาณที่เหมาะสมเพียงแค่ 1-2 ช้อนชาเท่านั้นครับต่อวัน โดยที่ควรจะเลือกจากอบเชยแท้ๆนะครับผมที่มีแหล่งการปลูกที่ดีและเชื่อถือได้ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณไม่ได้รับยาฆ่าแมลงจากอบเชยเหล่านั้น และที่สำคัญเลย ถ้าอยากเห็นผลดีนะครับคุณอาจจะแบ่งกิน 1 ช้อนชาตอนเช้าพร้อมกับกาแฟและอีก 1 ช้อนชาตอนกลางวันนะครับหรือหลังอาหารเที่ยงนั่นเอง ถ้าคุณกำลังมีภาวะน้ำตาลเริ่มสูง เริ่มมีภาวะดื้ออินซูลิน หรืออยากจะลดการกินยาลง โดยที่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง อยากรู้ว่ากินอาหารเสริมไหนที่สามารถลดระดับน้ำตาลที่เลือดคุณได้จริง และลดการกินยาเบาหวานลงได้นะครับก็แนะนำว่าทักมาหาทางแบรนด์ DRO ได้เลยครับเพราะทางแบรนด์มีตัวหมอและผู้เชี่ยวชาญนะคอยตอบคำถามเรื่องสุขภาพให้กับคุณนะครับเหมือนเสมือนกับคุณเป็นคนในครอบครัวของเรานะครับ
มีลูกค้าหลาย ๆ คนเริ่มทานนูต้าพรามแบบไม่ได้คาดหวังอะไร พอทานไปสัก 1 เดือน 3 เดือนกลับไปตรวจเลือดนะครับ หมอยังตกใจเลยทำไมน้ำตาลลดลง ค่าไขมันดีขึ้น ค่าการอักเสบในเลือดลดลงอย่างเห็นได้ชัด จนหมอต้องถามว่าไปทำอะไรมาเหรอเพราะว่านูต้าพรามไม่ใช่แค่คุมปลายเหตุ แต่มันไปช่วยซ่อมทั้งระบบจริง ๆ ใครคิดว่าเริ่มเหนื่อยล้า น้ำตาเริ่มแกว่ง ผิวแก่เร็วแล้วก็สมองล้า นี่คือสัญญาณที่อย่ามองข้าม ลองทักมาคุยกับทีม DRO ครับ หรือว่ากดที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลย เราไม่ใช่แค่อาหารเสริม แต่ว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญและคอร์สสุขภาพ ที่จะทำให้คุณเป็นคนใหม่แบบที่ไม่คาดฝันมาก่อน เพราะการชะลอวัยที่แท้จริงต้องเริ่มจากการคุมน้ำตาลที่ดี แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่คุณเลือกนูต้าพรามครับ